กลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืด ตาไม่ได้ติดกระเป๋าสี่ห้าหมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็ค่อนข้างจึก ใครก็บอกฉันว่าฉันค่อนข้างอึดฉันเคยพยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉันห้าใบแต่แบงค์พันเขาห้าปึกเธอเคยลง story ว่าเธอชอบหนุ่มตี๋คนเซอร์อย่างฉันก็คงต้องคลุกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกฉันใส่กางเกงขาก๊วยหรือเพราะฉันมันสังกะบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเพียงหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเพลงสากลฉันฟังปีศูนย์สองฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูงสักวันหนึ่งเธอจะรู้สึกได้เอง ว่าความรักมันไม่ใช่เกม เซตขาไม่ test เสียงไล่เกณฑ์ฉันแค่ศิลปินเดี่ยวที่ไม่ได้มีค่ายเพลง แต่ว่าเพลงที่ฉันเขียนนั้นมันออกมาจากใจ ลองฟังน้ำเสียงที่มันออกมาจากไมค์ใจไม่เสถียรเพราะฉันก็แค่เสมียน ใจฉันแม่งเสียตอนเธอกอดมากับใคร วิ่งมาสุดทางจนมันถึงวันนำลาต่อให้ฉันเขียนเพลงไปอีกพันพันบาร์เธอคงมีความสุขเวลาได้เล่นเคมีและฉันรู้ตัวเองดีเธอไม่ชอบความ